สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กา พามาดูไก่เด้อจ้าเด้อเปิดไฟ ให้ไก่กินแมงเม่า แล้วก็เปิดไฟล่อแมลงเด้อจ้า ให้ไก่มากินแมงเม่า ก็แบบเป็นอาหารเสริมให้กับไก่ของเรานะคะเพราะว่าไก่ของเฮานี่ ไม่ได้ล่ะมันก็กินแต่หญ้ากินแต่หยวกกล้วย มันก็จะได้แต่วิตามินกับโปรตีนมันก็บ่ค่อยได้ปานใดนะจ๊ะโปรตีนมันก็น้อย เราก็ช่วงนี้กาสวรรค์ได้ล่ะ ช่วงนี้กา แมงเม่าออกมาเยอะเพราะเป็นหน้าฝน นะคะ เราก็ให้ไก่เรานะกินแมงเม่าเพื่อที่จะ เอ่อให้ไก่เราได้โปรตีนครบถ้วนนะจ๊ะ ไก่เฮาก็กินโปรตีนเอ้าปะไก่ไข่มันก็เบิ่งเขาซื่อๆมันก็บ่ไปกินตะ ฮะอีไก่ไข่อีโง่ไปกินทำแม่ แมงเม่าน่ะเบิ่งละหลายหลายหล่นปุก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 กูเนาะไก่เราก็อุดมสมบูรณ์สุดฤทธิ์แหละกระโดดจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับกินเลย สงสัยมันเป็นไก่ตัดต่อสายพันธุกรรมมันเลยบ่รู้จัก แมงเม่ามันกินบ่เป็นมันเบิ่งซื่อๆน่ะ มันโง่มันคือไก่บ้านน่ะไก่บ้านน่ะเธอเบิ่งน่ะ พริบแมงเม่าเข้าปากเว้ย ดูสิแม่ไก่บ้านน่ะจิกสุดฤทธิ์จ้าเห็นไหมนั่นน่ะกระโดดจิกมาทั้งกลางอากาศไปน่ะหูยไปน่ะ ดูสิ ไก่เฮาก็กินดีกินดีไปเบิ่งข้างในกันเนาะ ว่าแล้วใดไปถ่ายทำข้างในเด้อจ้า มาดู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  น่ะ ลงไปกินกับเขาสิลูกทำไมไม่ไปลงล่ะ เออมัวเป็นคุณนายสร้อยสติงคิงสะโบงทำไมล่ะลูก ไปแม่จับลงไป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  น่ะลงกับลงแบบอลังการแต่มึงแบบตำโน่นตำนี่หามึง แมงเม่านะคะ ร้อยแปดพันแสนแมงเม่านะจ๊ะดูนะนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ สบะเบิ่งแมงเม่าสบะ น่ะ เบิ่งน่ะเบิ่ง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 มัน ไก่เขาก็กินสุดฤทธิ์สวาปามอร่อยแซ่บนัวหลายเด้อ กินเด้อลูกเด้อสิได้โปรตีนหลายๆเด้ออันแมงเม่า <coughs> ทั้งหลายก็โอ้เข้าปากสุ <coughs> ต้องเอาโหสิกรรมต่อกันเด้อซัวเกิดมาเป็นอาหารไก่เด้อแต่ว่าไข่ไก่กินจะก็เป็นหลักของธรรมชาติจะถือโทษโกรธเคืองกันเด้อจ้าเด้อ ถวายร่างกายนี่เป็นทานบุญใส่หลวงเกิดศาสนา ภพสูงก็นี่เด้อจ้าเด้อเอาไก่กินนะลูกเด้อ ไก่ลูกจ๋าลูกของแม่กินนะจ้าลูกของแม่ จุกว่ากูไก่กูก็น้อยลงวะ ใช่ฉันสังเกตว่าไก่ฉันน้อยลงไก่ฉันสี่สิบเอ็ดตัวนะแต่มันน้อยลงน้อยลงฉันละงงมากเลยอ่ะ นะฉันนับก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอ้กูเลยสับสนเนาะโอ้ยซื้อนับแล้วเดี๋ยวสู เดี๋ยวเดี๋ยวนับใหม่ พิ หามึงแมงเม่าก็หลายผุด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสอง สามสิบสองตัวพุ่นอ่ะ หายไปเจ็ดแปดตัวพุ่นอ่ะ สามสามบ่ สามสี่ สามห้าสามสิบหกตัว ฉันสังเกตได้ว่าไก่ฉันหายไปวันละตัวสองตัวได้นี่นะ ไก่ฉันสี่สิบเอ็ดตัวได้ไก่บ้านฉันนะ ฉันนับเกือบทุกอาทิตย์ได้นี่นะสามวันฉันนับที่หนึ่งได้นะ มันนับวันนี้มันก็น้อยลงได้นะ เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันนับใหม่ ฉันให้หัวหาแล้วฉันก็คัดคิวออกคัดคิวออก มันก็ต้องครบแน่นอนนะเนาะอืม ใหญ่ไว้เด้อลูกเด้อ ทันดำนาเด้อลูกเด้อใหญ่ไว้ทันดำนาเด้อลูกเด้อ อืม ผู้ใดผู้ใดอยากไปก่อนก็บอกแม่เด้อเราจะเก็บ เราจะเก็บตัวเมียไว้เยอะๆนะคะแล้วแต่ตัวผู้เราก็ จะบายบายก่อนเพื่อนนะจ๊ะตัวผู้น่ะ แต่ตัวผู้ตัวนี้มันตัวใหญ่เนาะขนาดตัวมันเล็กๆนะแต่ว่ามันตัวเล็กมันสมควรเป็นพ่อพันธุ์นั่นน่ะ เพราะตัวนี้มันตัวใหญ่มันตัวใหญ่นะเพราะมันค่อนข้างที่จะตัวมันจะใหญ่ เราก็จะทำไปเอาไปทำพันธุ์เลยเป็นพ่อพันธุ์เลย เป็นพ่อพันธุ์เพื่อขยายพันธุ์ให้ตัวมันใหญ่ได้นี่นะ นะจ๊ะนู่นนะเอากินสุดฤทธิ์สุดเดชอุ้ยสบแสบแล้วนวดสูเนาะเว้ย อืม โปรตีนสุดฤทธิ์นะสูเนาะอิ่มแล้วนะ หัวอาหารกูไปกินแล้วมาอื่นมันบ่ ใช่ไหมจ๊ะลูกๆลูกๆของแม่ ไปกินแล้วเนาะตัวนี้มันก็ใหญ่ๆดีขาวเฮ้ยใหญ่แต่มึงนะเนาะ นี่ก็อีกไก่ไข่นะจ๊ะอ้วนปุกปุยจ้ะ อืม แต่ก่อนมันมีขนหางสวยงามนะจ๊ะเราก็จังลายตัดมันนะจ๊ะ ตัดไม่ให้มันเหมือนเพื่อน มันไปบ้านไหนเราจะได้รู้ว่าเป็นของเรา แล้วก็เอาน้ำยาทาเล็บเนี่ยแต้มด้วย นะจ๊ะเออหายไปก็รู้ว่าเป็นของเรา ร้องทำไมกินต่อเร็วๆกินต่อร้องทำไมเร็วๆกินไวๆ อืมเนี่ยเห็นไหมโปรตีนสุดฤทธิ์อยู่เนี่ยกินนั่นน่ะจิกกินเข้าไป อืมก็เอาอีไก่ไข่มาเนี่ยสูบริทันมันเด้อมันไว้ได้ชมนั่นน่ะ สำนีนะจ้าเด้อท่านผู้ชมทั้งหลายจ้าสำนีนะจ้า โอกาสหน้าพอกันใหม่ขอกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ้าเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์จ้าเป็นกำลังใจให้เลยะนะจ้าทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะจ้าเกี่ยวกับกระเทยดงหลวงเลี้ยงไก่นะจ้าเด้อ จ้า กระเทยอาชีพอิสระจ้าสำนีนะจ้า